นิติบุคคลไม่ถูกส่งข้อมูลธุรกรรมทางการเงินในการรับรายได้ให้สรรพากรจริงไหมนะคะ หลายๆคนวันนี้ค่ะก็เข้าใจผิดนะคะ คิดว่าวันนี้ถ้าเราอะค่ะรับรายได้ในนามของบุคคล และถ้าธุรกรรมทางการเงินในฝั่งขารับของเราเกิน สามพัน ครั้ง หรือเกิน สี่ร้อย ครั้ง และเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไป คุณจะถูกส่งข้อมูลรายได้ให้กับทางกรมสรรพากร ก็เลยใช้วิธีการรับรายได้ในนามของนิติบุคคล เพราะนี่คือสิ่งอะค่ะที่ลูกศิษย์พี่นวลนี่แหละค่ะได้รับคำแนะนำนะคะจากคนที่ช่วยดูแลเรื่องของบัญชีภาษีให้ บอกว่าถ้าวันนี้รับรายได้ในนามของนิติบุคคลนะ แสดงว่ายอดตรงนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องส่งให้สรรพากรรับรู้รับทราบ ซึ่งพี่นวลอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณเองเป็นคนหนึ่งอ่ะก็ได้รับคำแนะนำแบบนี้นะคะ แล้วรายได้ที่ได้รับเข้าในนิติบุคคลนะคะ ยอดมันนะคะเกิน สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไป สมมุติว่าที่เราคิดว่าจะไม่ถูกส่งสรรพากรน่ะเข้ามาในนามของนิติบุคคล เอ แอนด์ บี สัก ห้าร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอดนั้นน่ะ ห้าสิบ ล้าน แบบนี้นะคะถึงจะเป็นนิติบุคคลนะคะ ข้อมูลนะคะที่มันเกินเกณฑ์ก็ถูกส่งกรมสรรพากรด้วยเช่นกัน และที่สำคัญนะคะ เวลายอดตรงนี้ถูกส่งไป ห้าสิบ ล้าน แต่ ห้าสิบ ล้านเนี้ยเป็น ห้าสิบ ล้านนะคะ ที่คุณนะคะก็ไม่ได้เสียภาษีในนามของนิติบุคคล แบบนี้นะคะ รายรับที่เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะกลับมาสร้างปัญหาภาษีย้อนหลังในอนาคตให้กับนิติบุคคลได้เช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ จะได้ไม่เจอเรื่องของภาษีย้อนหลังแพงๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆเองเป็นคนหนึ่งอะค่ะที่อยากจะแก้ปัญหานะคะ ในเรื่องของรายรับที่เข้ามาแล้วมันถูกนำส่งกรมสรรพากรไม่รู้จะวางแผนภาษีทำยังไงดีนะคะ ก็สามารถนะคะมาพบกันใน private consult ได้นะคะ และพี่นวลนะคะจะช่วยชี้ช่องของกฎหมายนะคะ ที่ถูกต้องถูกวิธี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้คุณนะคะรับรายได้แล้วสบายใจนะคะ และเก็บกำไรค่ะไว้ให้กับคนที่คุณรักช่วยคุณนะคะ ให้ประหยัดภาษีได้ด้วยตัวของคุณเองจากความรู้ที่ได้รับนะคะ ถ้าสนใจสามารถทักทีมงานนะคะ เพื่อขอราคาพิเศษได้ค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ